พระพุทธเจ้าก็ตรัสขึ้นถามอีกนะครับ เสมือนว่าพระองค์เนี่ยกระซิบอยู่ข้างหูพกาพรหมตลอดเวลา บอกว่าพกาพรหม ท่านไม่ต้องการเสวยสุขในพรหมโลกแล้วหรือ ถึงได้เนรมิตกายให้ละเอียดปะปนไปกับเม็ดทรายใต้มหาสมุทรอย่างนั้น มีหนำซ้ำนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยยังทำให้พรหมทั้งหลายที่ประชุมกันอยู่ที่นั้นได้เห็นหมด ไม่ว่าพกาพรหมจะไปหลบที่ใดอยู่ส่วนไหนของจักรวาล เป็นอันเห็นหมด นั่นนั่นนั่นพกาพรหมหลบอยู่ที่นั่น ซ่อนอยู่ที่นี่ แฝงอยู่ที่ต้นกาลปพฤกษ์แอบอยู่ในปราสาท ก็พากันยิ้มชอบใจนะครับ เหล่าพรหมบริวาร พกาพรหมเห็นดังนั้น ก็อับอายครับ จนปัญญา จึงเนรมิตกายกลับมา พระผู้มีพระภาคจึงว่า เอาละมหาพรหม ทีนี้เราจะหายไปจากท่านบ้าง เอาสิท่าน ถ้าท่านทำได้เนี่ยก็จงหายไปเถอะ จากนั้นก็ทรงบันดาลอิทธาภิสังขาร